72Engineer สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หน้างานบ้านคลองนะคะ จะพามารีวิวบ้าน 1 ชั้นค่ะ บ้านพื้นที่ 121 ตารางเมตรนะคะ
จะประกอบด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก แล้วก็ 1 ห้องครัวนะคะ กระเบื้องหลังคาจะเลือกใช้เป็น SCG C-Pack ค่ะ
หน้าบ้านด้านนี้นะคะ ผนังตกแต่งระแนงไม้เชอร่าค่ะ ติดไฟกิ่งด้านบนนะคะ ก็ด้านนี้เป็นบันไดหน้าบ้านค่ะ ปูกระเบื้องสีเทานะคะ ผนังด้านนี้เป็นตกแต่งบ้อง PVC ค่ะ ด้านบนเป็นฝ้าไม้ระแนงนะคะ ติดโคมไฟซาลาเปาค่ะ
เฉลี่ยนะคะ พื้นที่ 8 เมตรคูณ2เมตร50 ค่ะ ด้านหน้าจะตกแต่งระแนงไม้เชอร่านะคะ พร้อมทั้งติดโคมไฟกิ่งค่ะ ราวกันตกจะเป็นอลูมิเนียมสีดำด้านแบบนี้นะคะเสาหน้าบ้านจะกูหินทรายค่ะ ตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าหน้าบ้านนะคะ จะเป็นอลูมิเนียมติดกระจกสีดำด้านค่ะ เข้ามาจะเป็นโซนห้องรับแขกนะคะ พื้นที่4เมตร50คูณ3เมตร50ค่ะ
ด้านนี้เป็นโซนทานอาหารนะคะ พื้นที่4เมตร50คูณ3เมตร50ค่ะ หน้าต่างเป็นบานเลื่อนอลูมิเนียมสีดำนะคะ แล้วก็ด้านนี้เป็นโซนบาร์ค่ะ แล้วก็ตกแต่งไม้ระแนงนะคะ ด้านบนนี้ติดไฟค่ะ
เข้ามาก็จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ พื้นที่3เมตร50คูณ3เมตรค่ะ เข้ามาจะเจอซิงค์ล้างจานนะคะ จะเป็นก๊อกน้ำสีดำด้านแบบนี้ค่ะ มีตู้เก็บของให้นะคะ ด้านในจะปูกระเบื้องค่ะ จะมีหน้าต่างอลูมิเนียมนะคะ แบบนี้ค่ะ ผนังทั้งหมดจะปูกระเบื้องกันเปื้อนนะคะ ด้านนี้จะเป็นเตาแก๊สให้ค่ะ แล้วก็จะมีหูดูดควันด้วย จะมีประตูเปิดไปด้านหลังนะคะ มีบันไดลงไปด้านล่างค่ะ
ด้านนี้จะเป็นห้องนอนหนึ่งนะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ พื้นที่ห้องนอนนะคะ3เมตร50คูณ7เมตรนะคะ รวมห้องน้ำด้วย พื้นปูกระเบื้องนะคะ ด้านบนฝ้าฉาบเรียบติดไฟดาวไลท์ค่ะ ด้านนี้เป็นหน้าต่างบานเปิดอลูมิเนียมนะคะ แบบนี้ แล้วก็ด้านนี้เป็นหน้าต่างบานเลื่อน แบบนี้ค่ะ
ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ในตัวห้องนอนนะคะ พื้นที่1เมตร80คูณ2เมตร50ค่ะ เข้ามาเราจะเจอกระจกเงาพร้อมทั้งชั้นวางของนะคะ มีอ่างล้างหน้าค่ะ มีที่แขวนผ้าให้ด้านล่าง ด้านนี้จะเป็นสุขภัณฑ์โถส้วมแบบนั่งราบนะคะ มีชั้นวางของให้ด้านหลังด้วยค่ะ พร้อมทั้งสายฉีดชำระ จะมีหน้าต่างระบายอากาศให้นะคะ ด้านนี้ ส่วนด้านนี้จะเป็นโซนเปียกค่ะ ติดตั้งฝักบัวใสอ่อน พร้อมทั้ง rain shower นะคะ จะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้แล้วด้วยค่ะ ด้านล่างจะเป็นก๊อกซักล้างนะคะ พื้นและผนังทั้งหมดจะปูกระเบื้องค่ะ ด้านบนเป็นฝ้าฉาบเรียบติดไฟดาวไลท์นะคะ ด้านนี้จะเป็นห้องนอน2นะคะ พื้นที่3เมตร50คูณ3เมตร50ค่ะ พื้นปูกระเบื้องนะคะ หน้าต่างจะเป็นอันนี้บานเปิดอลูมิเนียมสีดำค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นบานเลื่อนนะคะ ด้านบนจะเป็นผ้าฉาบเรียบติดโคมไฟซาลาเปานะคะ โทนห้องจะเป็นสีขาวค่ะ ด้านนี้เป็นห้องนอน3นะคะ พื้นที่3เมตร50คูณ3เมตร50ค่ะ พื้นด้านในปูกระเบื้องนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างอลูมิเนียมค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นแบบบานเลื่อนค่ะ ด้านบนจะเป็นผ้าฉาบเรียบติดโคมไฟซาลาเปานะคะ ห้องจะเป็นโทนสีขาวค่ะ ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำ2นะคะ ประตูจะเป็น UPVC ค่ะ พื้นที่2เมตร70คูณ1เมตร80นะคะ
อ่างล้างหน้าแบบฝังเคาน์เตอร์ค่ะ กระจกเงาค่ะ ก็ด้านนี้เป็นโถสุขภัณฑ์นะคะ กล่องใส่กระดาษค่ะ แล้วก็สายฉีดชำระด้านนี้มีชั้นวางของนะคะ พื้นผนังปูกระเบื้องทั้งหมดค่ะ
ด้านนี้จะเป็นโซนเปียกนะคะ จะมีหน้าต่างระบายอากาศให้ค่ะ แล้วก็จะเจาะเป็นชั้นวางของนะคะ2ช่อง มีฝักบัวใสอ่อนนะคะ แล้วก็ rain shower ติดเครื่องทำน้ำร้อนให้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีก๊อกซักล้างให้ค่ะ ด้านบนจะเป็นผ้าฉาบเรียบติดไฟดาวไลท์นะคะ
ทางเรามีสเปคมาตรฐานให้นะคะ ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อเราได้ที่
ช่องทางเพจ Facebook รับสร้างบ้านราชบุรี 72 Engineer นะคะ Line ID BWERUT72 ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ 0895078098 ค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ